ครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับท่านผู้ชมครับสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดในวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญของบริษัทกะฉ่อนดอทคอมนะครับที่จะมีพิธีกรรม พิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณจำนวนเก้าองค์ขนาดความสูงหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรซึ่งทุกอย่างตอนนี้เราได้เตรียมงานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและสถานที่ตรงนี้ก็คือวัดอรุณราชวรารามและตรงนี้ข้างในนี้คือวิหารน้อยของวัดอรุณและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ที่ที่พระสงฆ์จะขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีกรรมในงานวันนี้นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับและที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ คือบรรยากาศด้านในนะครับซึ่งตอนนี้งานของเรายังไม่เริ่มขึ้นนะครับอีกสักครู่นะครับ งานของเราก็คงจะเริ่มขึ้นแล้วและ เก้าอี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเก้าอี้ที่เราได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติแขกผู้ใหญ่นะครับผมที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะครับและที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บรรยากาศด้านในนี้ที่มาท่องเที่ยวนะครับก็คือพิธีนะครับผม ยกดาบนะฮะภาษาบ้านเราก็เรียกยกดาบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตถ้าท่านว่างก็เดินทางมาได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่พิธีกรรม พิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วผมจะรายงานสดๆเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆโปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ